น้องลีเห็ดอยู่เห็ดกินเมื่อนี้ครับน้องลอยน้องลี่กำลังดังไฟเนาะเห็ดกินในแล้วเห่าน้องสาวให้หน้ามาแต่นหน้าอะไรก็เห็ดอยู่เห็ดกินเต้นอาบางนี้ปั่นตัวตัวดูจนแหนมมีเห็นห่อน้องลีซ้ำเลยขึ้นขึ้นหูผู้ดีได้เห่าอะไรขึ้นแหนมนี่ฮะมันอยู่อันลุบเบนแหนมีขอย้พี่น้องเลยน้องบัดนยูพี่บัด ไม่มีกระปูะปเปพราะว่ามันไม่ได้เป็นขี้ต้มเนาะ oh. อ้โมากินข้าวนํากันเด้อมื้อนี้กินข้าวแกงกระปูสดน้ําเด้อมื้อนี้เลยตัวประกันเศ็ดกินเด้ออันนี้พอดีมาเห็นทุกคนอยู่เหอนเด้อมื่อนี้เด้อแต่เมื่อที่ เฮ็ดเมนูเพิ่อเลอนี่น้องลิน้องร้อยเฮ็ดเมนูกิมบัปปูขนาดนะอันนี้บอก,กระปูะป้าโทษน้ำมันมันคือพิลึกแท้มันไม่ได้เป็นพญาติคือเขาลงข้าวบอ<า>เปิ้ลรู้เขามันเป็นพ<ร>ะย่<ร>ะต์ไหมมันไม่มีโตมันตีนอ่ะท่านนี้บอกสิแกงเอาไปพี่น้องสวัสดีครับสบายดีเอฟซีตูกคนทุกท่านเมื่อนี้รับชมวิถีชีวิตน้องลีกับน้องร้อยทำเมนูแกง กระปูแบบทุกคนบ่เคยเห็นเลยเนาะเอาสบายดีก่อนสบายดีก่อนสบายดีเพิ่งผมกระยอมหมดเลยแล้วก็มามาแต่ตัดเข้าพี่น้องมาแต่ตัดเข้าเฮ็ดกินน้องร้อยเอาสบายดี fc ก่อนสบายดีเมนี้พากันมาแต่เฮ็ดไปเอ็ดงานแล้วก็เฮ็ดกินพอพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแกงกระปูสดน้ำ เชิญเพื่อเลยนี่ยเชิญมาโบกเฮ็ดบดเฮ็ดบดลายลายอันลายเหนียวเอฟซี FC ทุกคนทุกท่านแบบว่าโบ,บ,บเคยกินมาก่อนเนาะเพิ่นเห็นอันนะ่ะเมนูต้มยำขาไก่ต้มยำหมูเนะ<อ>าะเพิ่นก<ะ>็ <สม S 1> เลยว่าต้มส้มกระปูนต้มสดน้ำต้มกระปูะสดน้ำเอฟซี FC ทุกคนทุกท่านเนาะใส่เฮดเนาะไปเพิ่์นสะเอาข้าไปเชิญโมแล้วบัดนี้ แกงกะปูนา FC ทุกคนโอ้ยยามนี้เพิ่นเลเพิ่นมักกะได้กะดอกะปูกะได้ประมาณพี่ลึกกิโลโอแกงเส้นขี้ลนําเด้อลแม่ไข่ีโปมมันแต่มาบอบใส่ตําลังคลมันกบ่ทุกเดียวนีมันบอบเปื่อยไว้จะน้อยก่อนยซือ ตำขาา้าวเบื่อใส่แกงกระปูดซีทุกคนใครบ<พ>อทันได้เคยกินก<น> <มา S 1> ันมากินเนื้อให้น้องสาวทั้งสองคนเป็นเห็ดกินสู้กินเนาะเป็นเห็ดกินเป็นนะเนี่ยมีพเพิ่นเลยแน่นี่น้องลิมักแข้งนะจ๊ะผักอีตูผักอีตูมักแข้งผักงาลายอย่างมาห่อเดินมักใส่พร้อมพร้อมเนาะ มาฮอเธอนกะเฮ็ดยูเฮ็ดกินนี่นูี่คนนะใกล้สีแดงล้วบ่สีแดก,ลแ,กแล้วปั๊บขาตาจุงเลโอ้ยนิ่มเป๊ะแลวนะบ่อันบาขาวแล้วน้ำเสืรบบมามามาใสกปารับอ้าบว ม,มีเป็นกระล่นเขาเบื่อเราจะใส่เขาเบื่อนึนเ,อเ,อเ,เ,อนเด้อบันหลายคนเขากินอา่ากินขาหมูกินขาไก่ตัวเป็นห้ากินกระปูเอาจวดดูดน,นี่เสร็จแล้วมาเป็นห้าเสื้อ เอ้ยม,ดดมาเขือดิบ่นี่ครับดังขึ้นซนนุ่มไผ่เนาะน้องลีเห็ดอยู่เห็ดกินเมื่อเนี้ยครับน้องร้อยน้องลีกำลังดังไฟเนาะเห็ดกินนแลลวเฮานงซาวไฮซานามาเตนานแล้วลก็เห็ดยู บางนักปั <peut> ่นตัวโตอะดูจนแนมมีเห็นน้องลิซัำเลยผู้จักความหูผู้ดีได้เหรอในเออม่ได้เป็นคนชั่วและเรืองเป็นคนดีอย่างเดียวเป็นคนดีแล้วเนาะแมนไป่ไหมเลยเด้สิมาเป็นโพน้องลิบ่มีภาษีมักนะเออข้าวมาเป็นโพเพิ่นเนี่ยนี่เพิ่นอันจะได้ผู้ตัดเข้าซอยได้เพิ่นมามือหน้าสีพาออกไปเบิ่งหนาเพิ่นอยู่หนานอนน้องลิเนาะ แต่หำบ่ได้มีหยังได้อยู่นะครับทุกเดเฮาอืมเพราะคนมันจนนี่บ่มีเพิ่นสินัดอกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เป็นนี่แกงแกงกุปูสดน้ําบ่เห็นกะปูก็พากันจับกะปูพุ่นละโต2โตเห็นเอามาแกงสดน้ํานนี้ก็ได้กินเมนูแกงกะปูสดน้ําก็ถ้าติดตามเบิ่งพ่พี่น้องสิกินกะปูบดนี้ชีวิตชาวบ้านนนบท ประมาณนี้เลยเนาะเห็ดอยู่เห็ดกินยำคำยำแหลงค่อยคำลงแหลงเดี๋ยวได้เนี่ยพี่นะน้องเลยเขาเบอร์กระเซาะแล้วเขาลนนี่ไห่ยันอันไผ่ไม่หม้อไผ่ไม่เขาเบอร์กินมันอ่อดแล้วบ่ยัไไไไยงบ่องโอ้ยมดเ,ยเยดี๋ยวมากินกระปูหอ,อ,อมซ่งๆมาป้าน้ำหมันมันลายเนาะกระปูย้ำนี่เออนั่นแหละเขาจัะอย่างไร ปูยาม,มนี่ฮะมัน,นอ,นอนยู่อันลุบเป,ปนหะมีองไอ,พอง้พี่น้องเอ้ยน้องบัดบอยู่พี่ผัดไม่มีกระปุเกเ<บ>พราะมันไม่ได้เป็นขี้ตม่มเนาะนั่นเป็นขี้ต่มก็คือซิมีอยู่เนาะถ้าติดตามเมืองพูดนะยามเฮ็ดอยูเ่ยเฮ็ดกินพูดอะไรองไอพี่น้องยามกินข้าวกินน้ำหมดแล้วเนาะแต่น้อยกะเขาลุงน้องเป็นจีนงไปหาอาบน้ำอาบตาแหละเพราะมันคั่มแล้วนี่เห็นไหมืดซุ่มอะไรได้ เฮ็ดก uh ินเพิ่งแล้วมื้ยนี่เฮ็ดกินแกงอาหารตัมมชาติอาหารเพิ่มตรมมาศาสตร์ไลยไดยใส่เฮ็ดใส่มะบัวแล้วก็ใส่แกงกระปูสดน้ำบ่อแกงกระปูสดน้ำเนาะพอได้แห้งมาจ้ะพอได้แห้งเกี่ยวข้าวมะออื่นกะสั้นกะสีล้มตายดึงดึงยวนขังนาเลยมัอนี่ก็มีแนวแก่ในสนสลบพายหนังหมกหมันบอ ลุกมันอันนี้ก็ามารดระบายเอาพิเสียดยพี่ชื่อเอาเพืกก่อมันนอนดีเบื้องโซาหนี่นยก็ปูสดน้ำเด้อกินกับน้องเ,เด้อติดตามช่องยูทูบเบาบางชนแนลพี่น้องน้องคิดเต็มคิดอันนี้คือน้องๆเขาเห็ดยูเห็ด,หดกินเด้อสาวหลาวบ้านป่า มาโมากินข้าวน้ำกันเด้อมื่อนี้กินข้าวแกงกระปูสดน้ำเด้อมือนี้เด้อืมมาเด้อมืดเด้อนี่ยวกนอ่าอยความหอมมิอดนัตอนาตอนเอาดึงมันขด

ม่มีเครื่องหรือวะไม่แห้งบไม่มีอกแห้งๆทังกัแห้งอยกเออเอเออเดไม่ได้ล้วคปมืดตัวแค่ไ่ไปมดยังต้มถือห้องน้ำมาตัดมาเลยมนต้องเงียแล้ว mời <laughs> mời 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 ừ, mời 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 này mời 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 แข่งเสื้อพักสมัปิ